สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายนะคะ ของมื้อวันที่เจ็ดนะคะ เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่สามเงาเด้อค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะเอาข้ามโขงมื้อนี้นะคะ ของปู่สามเงาสิได้มาเป็นตัวใดนะคะ พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการนะคะ
เจริญพรเลยเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
เอฟ ซี ผู้ติดตามเบิ่งแล้วรวยติดตาม อาจารย์ติดตามหลวงพ่ออยู่นะที่ลงไปตามที่ให้ไลน์ไปเขียนวันที่ผิดเด้อวันที่ว่าเขียนลงวันที่เจ็ดแต่จริงวันที่แปดเด้อ
ค่ะอาจารย์คะ
แก้ข่าวแก้ข่าวนะลงไปวันที่เจ็ดแต่ที่จริงวันที่แปดนี้ก็วันนี้ลืมวันลืมคืนนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม แก้ข่าวเป็นวันที่แปดนะลงไปวันที่เจ็ดนะอืม
ค่ะ
อย่าอย่าสับสนกันพระอาจารย์สับสนเองนะ
ค่ะ
ลงไปว่าวันที่เจ็ดวันนี้วันที่เจ็ดคิดว่าเป็นวันนี้วันจันทร์แต่วันนี้วันอาทิตย์นะ
ค่ะอาจารย์
อืม วันนี้ก็จะปล่อยหวยลาวไป
ค่ะ
หมายเลขเดียวเลยวันนี้นะปล่อยหมายเลขเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยถึงตัวหมายเลขเดียวเลยแล้วก็สองตัว สองหมายเลข
ค่ะ
ไปกลับบนล่างเลยนะ
ค่ะ
พร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยเนาะพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลย
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมไปก็เริ่ม พร้อมไปเลขที่เลขสามตัวเลยนะสามตัว
ค่ะ
ไม่ไม่มีเลขกลับไม่มีเลขวิ่งนะก็ใครอยากวิ่งตัวไหนก็วิ่งเอาเองนะ
ค่ะ
มี หนึ่ง เจ็ดแปดนะ
หนึ่งเจ็ดแปดค่ะ
เนี่ย แล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ดนี่แหละนะนะแล้วก็ตัดเล่นสองตัวก็ แปดเจ็ดนะ
ค่ะ
แปดเจ็ด สองหนึ่ง
แปดเจ็ดสองหนึ่งค่ะ
ศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะ
แปดแปด
แปดแปดค่ะ
มีแค่นี้นะเบิ่งมาด้วยนะอาจจะลงฟิตมันเป็นเป็นหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดใช่ไหมหนึ่งแปดเจ็ดเนี่ยนะ หนึ่งแปดเจ็ดนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่หนึ่งแปดเจ็ดก็สามกลับเลยก็ได้หรือเล่นสามกลับหรือหกกลับเลยก็ได้นะให้ตัวเดียวเลยนะ
ค่ะ
อืม คิดว่าเจ็ดกับแปดเนี่ยน่าจะมาสูงแล้วนะนะ
ค่ะ
น่าจะมา
ค่ะอาจารย์
ก็หายเงียบไปว่า จะลงช่องก็เลยไม่ลงก็ไม่ถูกด้วยให้ให้ห้าหกไปออกสี่ห้าอีกอะ
โอ้
<coughs> ไม่ปักหลัก ไม่ถูก
ช่วงนี้
ไม่ถูกก็เซ็งเลยไม่อยากลง
ข้ามโขงมันเล่นยากนะคะอาจารย์เนาะช่วงหลังเนี่ย
ออกมันออกง่ายนะแต่เราซื้อไม่ถูกเองที่เขาเขาแม่นแม่นก็จะถูกยังไม่ตีเขาก็ถูกนะ
<laughs> เออ
ที่เขาก็ถูกหนึ่งเก้าอีกนะเราก็จดไว้เราก็ไม่ได้ลงเราลงศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเราก็ไม่ได้ลง เออไม่ตีเขาก็ปฏิตามกันไปนะ
ค่ะ จ้ะอาจารย์คะ
อาจารย์ก็ให้เลขเดียวเลย
ค่ะ
เลขเดียวเดียวอาจจะปล่อยหวยไทยหรือพร้อมอะไรก็ปล่อยได้นะหวยไทยนะทำไปแล้วนะหวยไทย
ได้ โอ้พระอาจารย์ทำมาแล้วเหรอคะ
ใช่อืม
อาจจะพ้นปีปีนี้ไปอาจจะพุ่งก็ได้นะคะพระอาจารย์
จะถูกพรุ่งนี้ก็ได้ของอะไรมันไม่แน่นอนแล้ว
ใช่ค่ะพระอาจารย์
ไม่ ไม่ไม่มีอะไรแน่นอนนะ ที่ว่าแน่ก็คือไม่ไม่แน่นอนไม่มีไม่มีอะไรแน่นอน
ค่ะพระอาจารย์คะ
เป็น เป็นงานทางเราเขาฝนตกแล้ว
ไม่ตกนะคะ
ไม่ตกนะ
ไม่ตกแล้วก็อากาศก็อุ่นมาห้าหกวันแล้วค่ะพระอาจารย์ ไม่หนาว
ชอบใครก็ ชอบใครก็ติดตามกันไปนะชอบพระอาจารย์ก็ให้เบอร์เดียวเลยนะ เจ็ดแปดเนี่ยนามาเจ็ดแปดสองกับหนึ่งนะแค่นั้น
ค่ะ
ศูนย์สองกับแปดแปดให้กันไปเฉยๆนะ
ค่ะ
อืมให้กันเฉยๆปกติจะให้ตัวเดียวเลยให้หนึ่งให้สองหนึ่งเลย
ค่ะ
เจ็ดแปด สี่ตัวก็สอง หนึ่งเจ็ด แปดเลย
สองหนึ่ง
แปดเจ็ดไปเจ็ดแปดพระ
เจ็ด
พระอาจารย์ไม่ได้เอามา
โอ้
น่าจะเป็นเจ็ดแปดเลยนะอืม
เจ็ดแปดแล้วคะอาจารย์
ไม่สองหนึ่งเจ็ดแปดหรือสองหนึ่งแปดเจ็ดอะไรเนี่ยพระอาจารย์ไม่ได้เอามาลืมนะว่ามันเป็นเลขตัวเดียว
เออ
อืม
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์ สองหนึ่งเจ็ดแปดโอ้เผื่อเข้าสี่ตัว นะคะอาจารย์
อืม ก็เข้าสี่ตัวอย่างกับนกแม่นกเข้าสี่ตัวอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
หนึ่งหกสองหกเลยนี่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้าเหมือนกันนะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะโดน
ค่ะ
อันนี้นะ
ค่ะพระอาจารย์คะ
ก็เลยปล่อยเลขเดียวเลยปล่อยเลขเดียวโชว์เลยไง
<laughs> ค่ะพระอาจารย์
ผิดถูกก็ไม่ผิดถูกก็ไม่เสียตังค์เยอะไงเออปล่อยเลขเดียวเลยอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออ กลับบนล่างเลยหมุนกันสามตัวสี่ตัวแล้วก็ว่ากันไป นะลงมาบอก เอฟ ซี นะ พระอาจารย์ลงวันที่ไปผิดนะ เออเป็นวันที่แปดนะพระอาจารย์ลงวันนี้วันอาทิตย์วันที่เจ็ดลืม
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์คะ
นะก็มีคน มีคนท้วงมาแล้วแหละว่าวันที่เจ็ดไม่มีหวยลาวออกนะพระอาจารย์
<laughs> ค่ะ มันก็ลืมกันบ้างนะพระอาจารย์
บางคนก็ถามว่า
มันก็มีลืมกันบ้าง
บางคนก็ถามว่า ใช่บางคนก็ถามว่าลาวอะไร เราก็บอกลาวพัฒนานี่แหละมันมีลาวอะไรบ้าง
มีลาวหลายลาวอยู่เบิ่งแล้วรวยก็ไม่รู้รู้แต่ว่ามีลาวพัฒนาลาว อะไรก็ไม่รู้ วี ไอ พี อะไรก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจค่ะพระอาจารย์
ลาว มีลาวพัฒนาแล้วก็ลาวอะไรนะ ลาวอะไรอีกลาวลาวที่มันออก
ละออก
สามสี่โมงเย็นนี้
ไม่รู้เลยค่ะ
ลาวอ่ะ แต่ของเราเราพัฒนาแล้วมีเราอะไร หลายลาว
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วลาวแล้วบ้าง เรารู้จักแต่เราอย่างจันนี่เลยนะลาวพัฒนานี่
ใช่ค่ะ
ก็บอกเราอะไรก็ลาวพัฒนานี่แหละมันมีลาวอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ
เราเหมือนจะมีลาว
ของเราลาวพัฒนา
สามัคคีหรืออะไรสักอย่างนะไม่เบิ่งแล้วก็ไม่แน่ใจนะพระอาจารย์
เออใช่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  ใช่ลาวสามัคคีใช่
เออใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ไทยสามัคคีมากกว่าเรานะ
<laughs>
ไทยสองห้าสองมาเลยสามัคคีกันจริงๆ
กอดคอกันมาเลยเนาะอาจารย์
กอดคอกันมาจะจะจะร้องไห้เป็นภาษาฝรั่งเลย
<laughs> เออ
โอ้ยโกแหม ยี่สิบสามสิบปีไม่มาบอกไม่มาแล้วไม่มาในการเบิ่งแล้วรวยจะแตกสามตัวตายห่า
<laughs> เออ ไม่แน่ไม่นอนนะครับอาจารย์
วันนี้เดี๋ยวให้เบอร์เดียวอีกอย่างวันนี้ให้หวยไทยให้เบอร์เดียวเลย
ได้ค่ะได้
ให้ข้างบนอย่างเดียวเลยคอยดูนี่
ค่ะ
ดังเปี้ยงไปเลยดังดังเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปนี้บอกแล้วเราจะโทรหาพระอาจารย์ต่อเลยไทยเลยนะคะอาจารย์
ได้ได้นะว่างตอนนี้อยู่ถ้ำตอนนี้มาอยู่ถ้ำก็เลยว่าว่าจะปล่อยพรุ่งนี้ก็เลยเอ๊ะโทรไปเลยดีกว่ามันจะว่างหรือไม่ว่างก็ว่ากันไม่เรื่อง
ได้ค่ะพระอาจารย์ ว่างค่ะ <laughs> ยิ่งไม่มีงานทำอยู่พระอาจารย์
อืม
ค่ะ
ก็ได้ว่าไปทางไหนหรือเปล่าไปตามแม่ตีไปตามใครต่อใครหรือเปล่าก็เลยลองโทรหาดูไง
ค่ะ
จะรอจะรอให้โทรมาก็นานช้านะก็เลยใจร้อนกว่าไงโทรเลย
โอ้ยวันนั้นพระเบิ่งแล้วรวยโทรหาตั้งตั้งหลายทีทีนี้ไม่เห็นพระอาจารย์ว่าไงเบิ่งแล้วรวยก็เลยไม่กล้าโทรค่ะพระอาจารย์นะคะเอารัฐบาลไทยนะคะพระอาจารย์
ได้นะก็ขอให้
ได้ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยนะที่ดูเบิ่งแล้วรวย งวดที่แล้วพระอาจารย์ไม่ได้ลงไปถ้าลงก็ไม่ถูกอยู่ดีให้หกห้าไปนะ
ค่ะ
มาสี่ไม่นะเข้าแต่ห้านะ
อ่า
ให้ อืมให้หกห้าไปงวดนี้ให้เบอร์เดียวเลยนะให้หนึ่ง แปดเจ็ดน่าจะใช่นะหนึ่งแปดเจ็ด
ค่ะ
เออเหลือสี่ตัวก็ สองหนึ่งแปดเจ็ดเลยนะ
ค่ะพระอาจารย์คะ
จะหมุนเล่นตัดเล่นตามกลับกลับไปกลับมายังไงก็แล้วแต่สองตัวให้ไปกันเฉยๆนะ
ค่ะ
ศูนย์สอง กับแปดแปด
ค่ะ
ให้ไปกันไว้เฉยให้ดูแลสุขภาพกันให้ดีเลยนะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก
ค่ะ
นะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนี่ย จะเป็นไข้เป็นหนาวกันนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยเลยนะมีเงินใช้กันใกล้ปีใหม่วันจันทร์นี้ก็ขอให้เข้าแล้วขอให้เข้าจะได้มีเงินเที่ยวปีใหม่ทำบุญกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ดูเบิ่งแล้วรวยก็ติดตามไปกดไลค์กดแชร์ให้กันกดหัวใจจะได้มีงาน จะได้มีกำลังใจทำงานเนาะ
ค่ะ
อาจารย์ก็ไม่มีอะไรก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญกันทุกคนเลยเนาะอายุหนสุขังพลังเลยสาธุเลย
ค่ะกราบนมัสการนะคะ ขอบคุณค่ะ พระอาจารย์ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงานะคะแนวทางข้ามโขงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะข้ามโขงอ่ามือวันที่ห้าปู่เราบ่ได้ปล่อยแนวทางเนาะค่ะเนาะปู่เรามาปล่อยมือวันที่แปดนะคะพี่น้องคะกะสู้กันต่อนะคะสำหรับข้ามโขงพี่น้องคะแนวทางมีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะมื้อนี้แอดก็ติดตามต่อสำหรับแนวทางของปู่สามเงาเนาะค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางของปู่ค่ะมีสองหนึ่งแปดเจ็ดนะคะสองหนึ่งแปดเจ็ด สองหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งแปดเจ็ดนะคะแปดเจ็ด สองหนึ่งศูนย์สองแล้วก็แปดแปดค่ะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงาเด้อพี่น้องเด้อแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงาเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางอ่าจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากปู่สามเงาแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ